อ่าเดี๋ยว
ไม่ไม่ได้ยินเลยวะ
มีการแจ้งกันไหมครับผมทั้งสอง
ถามฝั่งเขาเลยครับฝั่งเขาเลย
อะไรนะครับสภา
มีมีการแจ้งกันไหมครับทั้งสอง
แจ้งหมายถึงแจ้งแจ้งเรื่องอะไรครับ
แจ้งแจ้งไปครับแจ้งไปมีกันไหม
มีครับมีมีเกือบทุกไฟล์เลยครับ
โอเคว่าเป็นการแจ้งนะคะก็
มึงกากแต่ว่าไอ้หลอน มึงเกิดมามึงก็ฟรีกูบอกให้เลยตัวเนี้ยตรงๆเลย ไอ้เหี้ยนี่ก็ฟรีโอ้ยกูสามตัวติด โอ้ยเสียหลังกูห้าตัว มึงทำมึงเหี้ยทำเหี้ยอะไร มึงเหี้ยทำเหี้ยอะไรมึงเหี้ยทำเหี้ยอะไรมึงไม่ดูนู่นเลย มึงไม่เล่นไม่ดูนู่นเลย กูแค่ปากหลามเลยหนึ่งเลยกา กูแค่ปากหลามเลยหนึ่งเลยกา กูเพิ่งมาวันเดียวกับปากหลามเลเวลหนึ่งกูเพิ่งมาวันเดียวกับปากหลามเลเวลหนึ่งแต่กูเอามึงไฟเดียวไปแปดตัวไฟเดียวกูโดนกูแปดตัวโดนกูตามหลอกหลอนแกงตามหลอกหลอน กลับเล่นทิ้งศพเลยเอ้ยเอาศพมาทิ้งศพเลยทิ้งศพเลยเอาศพมา ตายสัตว์ เฮ้ยผมจะยิงโมตายกากไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย อีโมอีโม อีโมสามอีโมสาม ลามิยามา อีเกเฟ อีเคเฟ ลามิยามา ลามิยามาเอ้ยตามรถตามรถตามรถ ตามรถ เนี่ยทำเหี้ยอะไรเออ แกมึงเสียหลังแกมึงเสียหลัง
เธอต้องการที่อยากจะได้อยู่ไม่ได้
มันลงลงลง
บอกมันนี่จะเข้าไปเล่นมามีแต่กลิ่นบุหรี่กับบางที่
โอเวอร์นี่โอเวอร์นี่อ้าวโอเวอร์โอเวอร์เออโอเวอร์มาโอเวอร์มา ตาย ตาย โอ้ย พวกมึงแน่โจแล้วอย่าเพิ่งหนีได้สาไปนะโออาอูอูอาอูอูอาอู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  โอเอียไอไอโซแซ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 เสียใจเสียใจ แต่อัวอ้า